พาเที่ยวทั่วเชียงใหม่ ไปไกลทั่วไทย เที่ยวได้ทั่วโลกไปกับ KANGHOH Channel เมืองเชียงใหม่แสนสวยงาม เราจะพาไปชมท่าแพ ศาลกษัตริย์ม่อนแจ่ม แม่กำปองแสนเพลินใจ
สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่อีกเช่นเคยนะครับ ด้านหลังของเราก็นี่เลยนะฮะแม่น้ำปิงนะครับผม ก็มานั่งพูดคุยกันนะตรงริมแม่น้ำปิงบรรยากาศชิลๆอย่างนี้แหละนะครับผมก็ ช่วงที่ผ่านมาเชียงใหม่ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะครับ เป็นเวลาเกือบอาทิตย์ละนะครับผมตก ทั้งกลางคืนและก็กลางวันนะครับ บางทีก็ตกเย็นๆนะครับ ตกปริมาณเยอะๆหนักมากนะครับ ผมหลายๆ คนอาจจะเห็นข่าวตามทีวีนะครับ ผมว่า มี ฝนตกมีน้ำป่าเนี่ยตาม อุทยานแห่งชาติตามน้ำตกต่างๆ มีน้ำป่าไหลหลากอะไรเนี่ยเนาะวันนี้เราก็เลยออกมา ดู สถานการณ์แม่น้ำปิงนะครับ ว่าปีเนี้ย ตอนเนี้ยฝนมาเร็วมากนะครับ ผมเพิ่งเข้า เดือนพฤษภาเนี่ยฝนก็ตกเกือบทั้งเดือนเลยนะครับผมหลายๆ คนก็เป็นห่วงว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ ว่าที่น้ำท่วมเมืองเชียงใหม่ถึง2รอบด้วยกันนะครับ แต่ปีที่แล้วก็คือท่วมช่วงเดือน กันยา ถึงต้นตุลาแต่ปีนี้พฤษภาแล้วฝนตกหนักมากนะครับผม ก็มาดูเห็นข้างหลังไหมเนี่ย มันก็ยังไม่วิกฤตนะครับ มันยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าระดับปกติของน้ำปิงโดยทั่วไปนะครับผม ซึ่งช่วงนี้ ฝนทางเหนือของเชียงใหม่ก็ตกเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ อันนี้เราคาดว่าพื้นที่รับน้ำทางตอนเหนือเนี่ยมันก็ยังพอมีพื้นที่ ที่รองรับได้อยู่นะครับ ไม่วิกฤตเหมือนปีที่แล้ว เพราะปีที่แล้วเนี่ยไอ้ช่วงที่ท่วมก็คือมันตก ยาวมาตั้งแต่ กรกฎาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมิถุนากรกฎาตกมาเรื่อยๆพื้นที่รับน้ำก็ค่อยๆเต็มนะครับพอถึงจุดเดือนสิงหากันยามันก็เลยเริ่มรับไม่ไหว มันก็ลงมาที่แม่น้ำปิงเนี่ยนะครับ ตอนเนี้ยก็คือ ที่ เขื่อนแม่งัดและเขื่อนแม่กวงก็ยังพอมีพื้นที่รองรับน้ำได้อีกเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมก็คือยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าถ้า ชาวเชียงใหม่ใครที่เคยมีประสบการณ์หลอน ก็ อะไรที่สำคัญเก็บไว้ที่สูงก่อนแล้วกันนะกันเหนียวไว้นะครับ ย้ายในเวลาที่เรายังมีเวลาทำได้ทันเนี่ยก็ดีกว่าที่จะไปย้ายตอนที่มัน วิกฤตแล้วเนาะนี่เราก็บอกกล่าวเตือนกันไว้นิดนึงนะครับผมเนาะตามประสบการณ์นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเราก็มาถ่ายเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมแทบทุกวันเลยให้แฟนๆชมนะครับ รวมถึงเราไปเที่ยวภูเก็ตด้วย แล้วก็เราต้อง ตีรถกลับมา กลางคันนะครับทริปล่มในตอนนั้นเพราะว่า บ้าน ญาติเราน้ำท่วมเราก็ต้องรีบกลับมาดูนะครับผมนะอันนี้ก็เนี่ยเป็นสถานการณ์เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กันที่จุด P1 ทุกคนจุด P1 ก็คือจุดวัดน้ำสำคัญของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเนี่ยระดับน้ำ P1 ตอนเนี้ย เวลา 11 โมงที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ที่ 1.96 เมตรแค่นั้นเองนะครับไม่ถึง 2 เมตรนะแต่ระดับน้ำวิกฤตเนี่ย ถ้า P1 เนี่ยระดับน้ำวิกฤตก็คือ 3.7 เมตร ซึ่งยังห่างอีกเกือบ 2 เมตรเต็มๆนะฮะแล้วก็ถ้าเริ่มท่วมอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ที่ 4.2 ที่ท่วมเยอะๆท่วมเป็นวงกว้างนี่นะครับก็คือ 4.2 ส่วน 4.8 เนี่ยก็คือสูงสุดของปีที่แล้วคือ 4.8 เมตรนะครับซึ่ง ก็ยังห่างไกล จุดวิกฤตอยู่เยอะอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าใครที่เป็นห่วงก็ย้ายของสำคัญไว้ก่อนนะครับหรือว่าเตรียมพร้อมรับมือไว้นะครับก็ แต่ยังไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรในช่วงเวลานี้นะครับเนี่ยนะก็อันนี้มาดูภาพชัดๆเลยนะฮะ นี่เนาะ 1.90 ยังไม่ถึงเลข 2แต่ถ้าตรงนั้นคือ 2 เมตรแต่ปีที่แล้วเนี่ยคือมันขึ้นมาเกือบถึง 5 เนี่ยถ้าตรงนั้นเนี่ย เรียบร้อยนะครับนี่เนาะแล้วทุกคนเห็นตอม่อสะพานนวรัตน์ไหมยังห่างแต่ถ้าปีที่แล้วที่เรามาถ่ายถ้าไปดูคลิปเก่าๆของเรานะครับมันก็จะ เนี่ยฮะ ปีที่แล้วถ้าคลิปเก่าของเราเดี๋ยวจะเอาภาพมาอินเสิร์ตให้ดูก็คือมันเกือบถึงพื้นสะพานแล้ว เนี่ยตรงนี้ห่างอีกไม่รู้กี่เมตรนะก็ห่างเยอะอยู่นะครับผมก็ เป็นสถานการณ์ที่เรามาอัปเดต ให้แฟนๆชมนะครับซึ่งตอนนี้ฝนก็ไม่ตกแล้วนะฮะ แดดออกแล้วนะตั้งแต่เช้านะครับเหมือนกับว่าพักให้หายใจหายคอกันก่อนนะอันนี้ก็เป็นบริเวณถนนเชียงใหม่ลำพูนนะครับถ้าตรงไปทางนู้นก็ ไป จังหวัดลำพูนไปอำเภอสารภีนะครับนี่เนาะเนี่ยแล้วก็ตรงนู้นก็คือสะพานขัวเหล็กแหล่งท่องเที่ยวสุดชิลแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ นี่ดูน้ำปิงนะครับถ้าปีที่แล้วตรงนู้นร้านค้าตรงนู้นคือไม่เหลือนะครับขึ้นมาหมดแล้วตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยก็ไม่เหลือก็ตีนจุ่มน้ำนะครับเท้าจุ่มน้ำเนาะนี่นะฮะนี่ตอนนี้ฟ้าใสแล้วนะครับก็คือฝนหยุด ให้เราพักหายใจกัน มาครึ่งวันละนะครับแต่ฟ้า โดยรวมก็ยังมีเมฆ เป็นบางส่วนนะครับเราก็มาลุ้นกันอยู่ว่า <laughs> วันนี้ฝนจะตกไหมนะครับนะเดี๋ยว ไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับวันนี้ตอนนี้เราก็ให้ดูหลายๆจุดว่าสถานการณ์น้ำปิงตอนนี้เป็นยังไงนะครับผมก็นั่นแหละอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทางตอนเหนือก็ยังพอที่จะบริหารจัดการน้ำได้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับก็เป็น อินโฟกราฟิก เราจะมีจุดวัดน้ำนะก็คือที่จุด P67 เป็นจุดอ้างอิงนะครับถ้าจุด P67 อะถึง 3.3 เมตร นะครับ อีก 6-7 ชั่วโมงเนี่ย น้ำมวลน้ำก้อนนั้นจะมาถึงที่ตัวเมืองเชียงใหม่ก็คือถ้าตัวเมืองเชียงใหม่ขึ้นถึง 3.7 ก็ต้องรีบละตอนนั้นก็คือต้องรีบแจ้งเตือนประชาชนแล้วก็เริ่มทำการขนย้าย นะฮะเนี่ยเนาะก็คือเขาก็แจ้งเตือนแจ้งไว้ตรงนี้ละป้ายตรงนี้นะครับ นี่เนาะนี่แล้วก็อันนี้คือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้ำท่วมเนี่ยเป็นแสไอสีต่างๆเนี้ย นะครับ เนาะอันนี้ของปี 48เนี่ยนะเป็นชาร์ตต่างๆนะก็ถ้า P67 วิกฤตเมื่อไหร่ตัวเมืองเตรียมตัวเลยอีก 6-7 ชั่วโมงมาแน่นะครับผม ตอนนี้ก็มาอีกจุดนะครับทุกคน สะพานจันสมอนุสรณ์ สะพานประจำของเราในตอนน้ำท่วมเราก็มาอัปเดตตรงจุดนี้ทุกวันเลย นี่ทุกคน ซอยตรงเนี้ยจำได้ไหมถ้า เดี๋ยวใส่ภาพเก่าให้ดูปีที่แล้วก็คือน้ำมันขึ้นมาเต็มนี้เลยนะฮะก็คือล้นไปจนถึงถนนตรงนู้นนะที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นะนั่นคือ จุดที่วิกฤตของปีที่แล้วนะครับร้านค้าตรงนี้ก็ไม่เหลือเลยนะครับมันขึ้นมาจนถึงเกือบคอสะพานเช่นเดียวกันนี่นะฮะซอยนี้จะลงไปไม่ได้ น้ำท่วมสูงมากปีที่แล้วนะครับแต่ปีนี้ยังห่างอยู่ยังสบายๆนะครับนี่เนาะก็ขึ้นมาบนสะพานจันสมอนุสรณ์ สะพานจันสมเล่าไปทุกครั้ง เป็นสะพานคนเดินแห่งแรกของเชียงใหม่ที่ข้ามแม่น้ำปิง เมื่อก่อนก็ใช้เป็นไม้ไผ่ นะครับสานขัด เป็นแตะๆเนี่ย ข้ามไปนะครับเขาก็เลยเรียกขัวแตะหรือขัวแขกเพราะว่าคนที่ออก ทุนสร้างก็เป็นชาวอินเดียนะครับที่มาทำการค้าอยู่ที่เชียงใหม่ก็ออกทุนสร้างให้นะครับเขาก็เลยเรียกชื่อเล่นว่าขัวแขกนะครับ นี่นะตอนนั้นเนี่ย เต็มนี่เลย เสานี้คือมิด นะพี่สองเนี่ยเสาต้นนี้คือมิดและร้านค้าตรงนี้ก็คือไม่เหลือเลยนะครับแล้วข้างในมีร้านในตำนานของเราอยู่นะครับผม ร้านลับ ในตำนานอร่อยนะครับทางเข้าจะลึกลับนิดนึง นี่ทุกคนดูนะครับ นี่ยังอีกห่างเพราะว่า ไอ้ชานตรงนี้ยังไม่ถึงเลย นะครับ นี่นะร้านนั่นท่าน้ำต้นกลุ่ม นี่ เนี่ยฟ้าใสตอนนี้นะฮะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะมืด นี่เนาะมันก็จะยันกันอยู่ตอนนี้นะครับ แต่เชียงใหม่ไม่เคยน้ำท่วมตอนเดือนพฤษภา
อ๋อ
โดยปกตินะก็จะไปปลายฤดูฝนนั่นแหละครับที่ส่วนใหญ่จะท่วมกันช่วงนั้นเป็นปกติเป็นประจำนะครับ นี่ ดูนะครับยังห่างอยู่ตอนนั้นที่เรามาก็คือ street art นี่ไม่เหลือขึ้นไปจนหลังคาร้านตรงนั้นน่ะรั้วตรงนู้นน่ะนะ ราวนี้ไม่เห็นแล้วครับก็คือถึงมิดรั้วตรงนู้นน่ะ นะครับ ตอนนี้ยังโอเคถือว่าโอเคอยู่นี่เรายังเห็นชานลอยกระทงของเราตรงนู้นนะครับทางนั้นเลย นะแล้วฝั่งตรงข้ามก็คือ กาดหลวงนะครับหรือตลาดวโรรสของเรานั่นเอง นี่นะยังรองรับได้อีกเยอะ โดยสายตาของเราที่เรามามองนะแล้วตรงนู้นก็คือสะพานดาวรัตน์ที่เราไปอัปเดตจุด P1 เมื่อสักครู่เมื่อต้นคลิปนะครับแล้วก็นี่ร้านสายปิงบาร์ของเราตอนนั้นคือน้ำมิดป้ายไปเลยนะครับป้ายสายปิงที่เราเห็นเนี่ยคือมิดเลย นะอันนี้ก็เป็นอัปเดตบรรยากาศบนสะพานจันสมอนุสรณ์นะครับ เนาะที่ชื่อจันสมอนุสรณ์ก็คือ ภรรยาของท่านแขกที่ออกเงินสร้างสะพานเนี่ยก็คือคุณแม่จันสมเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นเกียรติแด่ท่านนะครับผมก็เป็นสะพานจันสมอนุสรณ์ฝั่งนู้น กาดหลวงนะครับตรงนี้เป็นตลาดดอกไม้เชียงใหม่ วันนั้นเราไปใส่บาตรดอกไม้ ใส่ขันดอกนะครับเราก็มาซื้อดอกไม้ที่นี่แหละราคาถูกนะครับแล้วก็ดอกเยอะดอกสวยได้เยอะนะครับผม80 บาทโอ้โหได้ใส่ได้แบบ เกือบรอบวัดอ่ะ
ใช่
เนี่ยนะก็เดินข้ามมาสมัยก่อนสะพานเนี้ยก็สร้างขึ้นเพื่อข้ามระหว่างฝั่งวัดเกต กับฝั่ง ตลาดวโรรสข้ามไปข้ามมาเนี่ยสมัยก่อนก็ยังไม่มีสะพานนวรัตน์ ที่ให้รถยนต์ข้ามนะครับก็ ใช้อาศัยสะพานนี่แหละข้ามไปข้ามมา เนี่ยนี่เป็นบรรยากาศนะครับเนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยคือน้ำมันทะลุทะลวง ผนังตรงเนี้ยรั้วตรงเนี้ย ขึ้นไปเลยแล้วมันก็จะท่วมตรงกาดหลวงตรงนู้นไปนะครับ ปีนี้ยังห่างพี่ซอง อย่างน้อยๆ3 เมตรนู่นน่ะเท่าที่ตาเราดูอ่ะเพราะผนังตัวเนี้ยมันก็เสริมขึ้นมาสูงพอสมควรละนะครับจากในอดีตนะ
ใช่ อ่า
แล้วก็ฝั
งาน่
งข้างหน้าตรงนู้นของเราก็คือสะพานนครพิงค์
อ่า
ก็เป็นสะพาน หลักสะพานหนึ่งที่ข้ามแม่น้ำปิงของเชียงใหม่เชียงใหม่ก็จะมีสะพานกลางเมืองเชียงใหม่จะมีสะพานนครพิงค์สะพานจันสมนะแล้วก็สะพานนวรัตน์แล้วก็ขวนเหล็กที่เป็นสะพาน
อ่า
สำคัญที่อยู่กลางเมืองนะครับนอกจากนั้นก็จะมีสะพาน รอบนอกสะพานรัตนโกสินทร์สะพานเมงลายเนี่ยนะครับที่ ให้เราได้เดินผ่าน ก็ยังไม่น่าห่วงทุกคนยังห่างอยู่นะครับ บรรยากาศของ แม่น้ำปิงนะครับสถานการณ์แม่น้ำปิงในตัวเมืองเชียงใหม่ถ้าใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะครับ <laughs> ไม่
ไม่ต้องกลัว
มี เหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะครับ ทุกอย่างเป็นปกตินะครับ แต่สำหรับชาวเชียงใหม่ที่ดูคลิปเราอยู่นะ ถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่เคยท่วม กันไว้ก่อน เก็บไว้ที่สูงไอ้อะไรที่สำคัญเนี่ยอย่าชะล่าใจก็แล้วกันนะเราก็ฝากเตือนไว้นะครับผมเพราะปีนี้ฝนมาเร็วจริง ๆนะครับ เราก็ไม่รู้เหตุการณ์ข้างหน้าเนาะณวันนี้เราอัปเดตวันนี้พรุ่งนี้เป็นยังไงฝนเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม คาดว่าก็น่าจะยังไม่ซ้ำรอยแหละนะดูสิทุกคนมันก็ยังโอเคอยู่นะนี่ร้านลับในตำนานต้องมากลางคืนนะครับ นี่บรรยากาศนะชิลมากนะครับผม นี่เราพูดถึงว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยมันเกือบถึงเท้าเราเลยเนาะ
ใช่
มันอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆหน้าเราตอนนี้ยังเห็นไอ้ฐานของตอหม้ออยู่เลยนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ <laughs> กลับมามองหน้าเราต่อ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราพาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์ของแม่น้ำปิงกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะครับนะว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าฝนตกมาก็เป็นอาทิตย์ละตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดนะแต่มันตกทีคือตกหนักนะครับเนาะแล้วก็ทางตอนเหนือของเชียงใหม่ก็จะมีดินโคลนถล่มนะไอ้ดินทรุดบ้างถนนสไลด์บ้างอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่กระทบโดยวงกว้างในตัวเมืองเชียงใหม่เท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ติดตามสถานการณ์โดยละเอียดโดยใกล้ชิดกันต่อไปนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็เราอัปเดตให้ชมกันเท่านี้แล้วกันนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามนะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
พาเที่ยวทั่วเชียงใหม่ไปไกลทั่วไทย เที่ยวได้ทั่วโลกไปกับ KANGHOH Channel เมืองเชียงใหม่แสนสวยงามเราจะพาไปชมท่าแพศาลกษัตริย์ม่อนแจ่มแม่กำปองแสนเพลินใจดอยสุเทพสดใส โอละนอเชียงใหม่ช่างน่าชมเที่ยวไป กับ KANGHOH Channel เมืองไทยแสนเพลินตา เราจะพาไป